ตอนสั้น เอฟ ซี เรื่องวันฮาโลวีนจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ไฮ ในที่สุดก็มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ต สักทีเนี่ย บ้านก็ไม่ได้อยู่ใกล้หรอกนะ แต่ว่าฉันต้องปวดขาอะไรเนี่ย โอ้โหดูสิ มีอะไรกินบ้างเนี่ยโหยของน่ากินเพียบเลย ดูดิโหยอะไรเนี่ยปักกี้เหรอ ไม่น่ากินอ่ะ โอ้โห กินอะไรดีอ่ะ โอ้ย เลือกไม่ถูกเลยเนี่ย กินอะไรดีนะ อะไรเนี่ย โห อันนี้ก็ ไม่มีอะไรหรอก อืม กิน อุ้ย อันนี้ อันนี้แต่งหน้าเป็นผีอะไรคะเนี่ย เป็นผีพยาบาลค่ะ เออ ก็จะมาหาซื้อพวกน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะพอดี ว่า เออ มันจะได้แบบ ดูเหมือนผีๆไงคะ แบบ เออ จะได้หลอนๆน่ะ คนมองจะได้กลัวที่ไหนได้พอมาเดินห้างเดินอะไรเนี่ย เนี่ย ไม่มีใครกลัวเลย มีแต่คนหัวเราะฉันเนี่ย อ๋อ โอ้ย ของกระจัดกระจายหมดเลยเนี่ย กินอะไรดี หืม งั้นก็ เอาเป็น ขนมปังไหม ไม่เอาดีกว่า เฮ้ย แซนด์วิช แซนด์วิช แซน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 ด์วิช เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแซนด์วิชนะ แซนด์วิช อ่ะ เอาแซนด์วิชหนึ่งอัน แล้วก็เอาโค้ก โค้ก อ่ะ โค้ก แล้วก็เอาอะไรดีเนี่ย มีแต่ของน่ากิน น่ากิน กินอ้อน น้ำยาปรับผ้านุ่มเด็กนี่หว่า เฮ้ย แต่ว่าฉันก็ไม่มีเด็ก แต่ว่าฉันก็ เออแต่งงานแล้วอ่ะ กว่าจะมีลูกก็นานแสนนานเหลือเกินเนี่ย ฉันก็ยังไม่ได้ท้องด้วยเนี่ย ดูสิ โอ้ กินแค่นี้แหละ เออ ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เออ ทั้งหมด ยี่สิบแปดบาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ มีเด็กมางองแงอะไรแถวนี้เนี่ย แม่ หนูอยากกินไอติมอ่ะ เอาไม่ต้องกินไอติมลูก คุณคะ คุณก็เออ ให้ลูกกินไอติมก็ได้ค่ะ เมื่อกี้ที่ฉันเดินเข้าร้านไปแล้วไอติมไม่ได้แพงเลยนะคะ แต่ลูกฉันน่ะสิไม่สบายอะค่ะ ก็มางองแงเนี่ย อ้าวเหรอคะ ใช่แล้วค่ะ แม่หนูอยากกินไอติมอ่ะ เออ โอ้ สองแม่ลูกนี่เป็นอะไรเนี่ย พอตื่นเช้ามาก็เห็นพวกผู้คนทะเลาะกันแต่เช้าเลย กลับบ้านก่อนดีกว่า บ้านเราก็อยู่ใกล้ซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ บ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ซื้อรถเลย เฮ้ยแฟนฉันว่าจะซื้อเออสักประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สักประมาณเออสิบเอ็ดพฤศจิกาเนี่ยตอนนี้สามสิบเอ็ดตุลาแล้ววันนี้เป็นวันฮาโลวีนด้วยสิ อ๋อ ที่รักที่รักอะไรได้อะไรมาล่ะอ๋อก็ได้ของกินน่ะสินึกว่าฉันซื้อของเล่นมากินเหรอเบย เดี๋ยวฉันเอาไปเก็บก่อนนะโอเค อืมเสร็จแล้ว แล้วที่รักดูเรื่องอะไรอยู่โอ้โหก็มานั่งเล่นอะไรอย่างนี้แหละ แต่วันนี้วันฮาโลวีนแล้วนะวันฮาโลวีนแล้วเหรอเออเธอลืมแล้วเหรออืมเขาก็ไม่ได้ลืมหรอกนะที่รักแต่ว่าผีมันมีจริงไหมอ่ะผีมันไม่มีจริงหรอกมันก็เป็นแค่เรื่องหลอกเด็กกับผีน่ะทำให้เด็กต้องนอนเร็วอ่ะเพราะว่าตอนดึกๆจะมีผีแต่ว่าผีมันก็อาจจะมีจริงนะแต่มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดหรอกที่รักอ้าวเหรออืมอืมเดี๋ยวไปทำข้าวเที่ยงให้ผมกินสิเออเออเออโอเคโอเค อืมอืมเดี๋ยวทำก่อนนะยังไม่เที่ยงเลยก็รอไงตอนเที่ยงจะได้ยังไม่ต้องทำเออเดี๋ยวกับข้าวมันก็เย็นหมดไงคุณแล้วจะให้ฉันทำอะไร เออนี่ ก็จริงก็ไม่มีอะไร อืมอืมอืม ก็ทำไปก่อนก็แล้วกัน ข้าวเย็นๆคุณก็ชอบเหรอฮึเอ้าแล้วจะให้ฉันทำตอนนี้ทำไม ข้าวเย็นๆอะไรก็กินไปเหอะ อืมเดี๋ยวทำเสร็จเรียบร้อย ไปทำอะไรดีเนี่ย โอ้โห ไหน ตื่นเช้ามานี่ฉันยังไม่ได้แปรงฟันเลยแปรงฟันก่อน โอ้โหเหม็นปากตัวเองมากเลยโอ้ยแล้วฉันจะไปดมแปรงทำเพื่อโอ้ย หืม โอ้ย หิวหิว เดี๋ยวอืมฉันกินก่อนนะคุณเออ อืม ดูโอ้ยมันอร่อยจริงๆเลยอ่ะหูยฝีมือฉันเนี่ยอร่อยก็คุณหิวไงจริงๆอ่ะไม่อร่อยเลยพอกินแล้วจะอ้วกอะไรอ่ะฉันกินฉันทำไม่อร่อยเหรออืมไม่อยากกินอ่ะพอฉันกินเข้าไปรู้สึกโอ้โหขมคอเลยอ่ะรู้สึกแบบจะอ้วกอ่ะแล้วคุณเนี่ยอือหือก็คุณหิวก็เลยว่าอร่อยไงฉันก็เลยไม่อยากกินฝีมือของแก อะไรอ่ะ เออ เลิกไหมเลิกกันไหมไม่เอาอ่ะเฮ้ย พูดจาไม่เพราะอะไรกับฉันแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยลงรถบ้านฉันก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่รักอะไร มีคนโทรมาเนี่ยโทรศัพท์อยู่ในห้องอ่ะเออเออเออ อืมอืมเดี๋ยวไปรับสายก่อนนะ คอลเซ็นเตอร์แน่เลยแบบเนี้ย เออหยิบก่อน ฮัลโหลครับ <coughs> ฮัลโหลครับ ฮัลโหลค่ะ พอดี พอดีเออ คุณมีพัสดุตกค้างอะค่ะ พัสดุตกค้างอะไรกันครับ เฮ้ย วางก่อน ว่าและว่าเป็นคอลเซ็นเตอร์ เฮ้ย อะไรเนี่ย ตื่นเช้ามาก็เจอคอลเซ็นเตอร์เลย หิวยัง เออ หิวละ อืมเละ เละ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  ไม่อร่อยอีกแล้วเหรอ อืม ไม่อร่อยเลยอ่ะ เฮ้ย ทำอะแล้วทำไมเนี่ย เฮ้ย เธอทำกับข้าวไม่อร่อยทุกวันเลยนะที่รัก มามามา เดี๋ยวเขาจะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะไปพิสูจน์ให้ดูว่ามันไม่มีผีจริง เออเออเออแล้วจะพาฉันไปไหนเนี่ย โห ก็จะพาเธอไปกินคาเฟ่เปิดใหม่ไงล่ะฮะมีเหรอ เออเออเดี๋ยวพาไป นี่ไงที่รัก คาเฟ่เปิดใหม่ คาเฟ่วารีคีรินเนี่ย มาไม่มีคนมาเลยเนี่ย แล้วเนี่ยเจ้าของร้านไปไหน ฮะ เฮ้ย เขาวันนี้เขาเปิดหรือเปล่า เปิดสิประตูยังไม่ได้ล็อกเลย งั้นทำกินเองซะมั้งเฮ้อเดี๋ยวมีเมนูอะไรบ้างไหมอ่ะ กินไปเหอะที่รัก อืมมา มาที่รักมา เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมก็ทำเป็น เออผมเป็นพนักงานก็เป็นนี่ เดี๋ยวไปทำมาให้กินนะที่รัก เออ บอกเลยว่าผมอร่อยกว่าที่รักนะ ที่รักอะทำกินขมคอมาก ไปทำก่อน เออที่รักเขาทำเสร็จแล้ว คนอ้วนๆอย่างแกต้องกินให้มันอ้วนไป เออ กินเอ้ย แกว่าใครอ้วน ก็ว่าเธอนั่นแหละ อื้อหือดู เออพุงอย่างใหญ่อะฉันไม่มีพุงนะ มี ยอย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 ฝีมือฉันเนี่ยอร่อยกว่าของเธออีก ของฉันอร่อยกว่าสิ ไม่จริง ของฉันอร่อยกว่าเนี่ย โอ๊ย จะทะเลาะกันอะไรเป็นหนักหนาเนี่ย ไปไปไปกินแค่นี้ก็พอละ อืม มา มามามาถึงบ้านและเนี่ย โห กินให้พุงใหญ่ไปเลย เฮ้ย กินให้อ้วนไปเลย เฮ้ย พูดอะไรกับฉันแบบนี้เนี่ยที่รัก เอาที่รักอะนั่งนั่งนั่ง เดี๋ยวผมนั่งแป๊บหนึ่ง โอ๊ย ขึ้นไม่ได้เนี่ย โอ๊ย นั่งตรง ไหน นั่งตรงนี้ดีกว่า อืม ไม่ต้องมานั่งกับผม ผม ผมจะไปที่อื่น เอาแล้วนั่งทำเพื่อ ก็ให้ที่รักนั่งไง อะไรเนี่ย เดี๋ยวไปพิสูจน์ให้ดูเลยว่ามันไม่มีผีจริง เอ๊ะนี่มันก็ไม่มืดนี่นะเดี๋ยวรอตอนมืดก่อนดีกว่า ณตอน ณตอนสี่โมง ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะคะที่รัก ใกล้จะเออ ใกล้จะดึกแล้วอะอะไร นี่ก็เพิ่งสี่โมงเอง เดี๋ยวก็ตอนดึกเองแหละ ณตอนดึก แต่พี่ที่รักไปพิสูจน์กันเถอะว่ามันมีผีจริงหรือเปล่า ที่รักแต่ตอนนี้มันก็ดึกแล้วนะฉันกลัว ไปไปไป ผมมีรถอยู่อ่ะเดี๋ยวผมเอาออกมา มืดมากเลยอ่ะที่รักมาที่รัก เดี๋ยวผมเปิดไฟรถก่อนโอ้โห เห็น ชัดมานิดหน่อยอ่ะ แต่ก็ไม่มากอ่ะที่รัก เออก็ฉันบอกแล้วมันน่ากลัวมากๆเลยอ่ะที่รัก เออเออเออเดี๋ยวผมพาไปดูว่ามันไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลืมทางไปเหมือนกันนะเนี่ยถ้ำผีน่ะเฮ้ยที่รักถ้ำผีเหรอ เออเออเอออุ้ยน่ากลัวมากๆเลยอ่ะ มืดก็มืด โอ้ยขับชนอะไรเนี่ย มองไม่เห็นเนี่ย แล้วโอ้ยเอาอีกแล้ว ที่รักจะขับชนอะไรนักหนาเนี่ย เออเออเออเดี๋ยวพาเข้า เดี๋ยวพาเข้า ตรงนี้แล้วตรงนี้แล้วอืมเดี๋ยวพาเข้าไปดูถ้ำผี โหน่ากลัวแน่ๆเลยที่รักเฮ้ย มันก็น่ากลัวน่าดูแหละที่รัก เออไหน เดี๋ยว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 ดูก่อนไง โอ้ย เดี๋ยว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 ดูดีๆดูดีๆที่รักน่ากลัวมากเลยไอ้ที่รัก เออ ก็เขาบอกแล้วว่ามันน่ากลัวโอ้ยขนาดทางมืดยังไม่ถึงผียังน่ากลัวเลยเนี่ย เนี่ยเที่ยงคืนแล้วเนี่ยน่ากลัวน่ากลัวเที่ยงคืนเท่าไหร่เนี่ยสามสิบสี่แล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมองไม่เห็นนะที่รัก เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูทางดีๆก่อน ไม่ใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาดูทางก่อนนะที่รัก เออเลยเลยหรือยังก็ไม่รู้อ่ะที่รัก เออเดี๋ยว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 ผมเปิดไฟรถให้มันสว่างก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ก็หายมืดแล้วนะที่รัก แต่ว่าตอนนี้ฝนยังตกอยู่เลยอ่ะอ๋อใช่ที่รักไปไปไป ไปกันเถอะอุ้ยมันน่ากลัวที่รัก อืมอืมใช่สิ จะเจอผีไหมเนี่ย ฉันว่าต้องเจอแหละ ถ้าเกิดเจอผีน่ะ ก็รีบเพ่นเลยนะ รีบเพ่นหนีออกไปเลย โอเค โอเค โอ้ย โอ้ย มันน่ากลัวจริงๆนะเนี่ย ขนาดยังไม่ถึงผีเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยใกล้ๆตึกยากุซ่าเนี่ย โอ้โห ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ไปล่าท้าผีมาสักสองปีแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ต้องไปล่าท้าผีแล้วเนี่ย ไม่ได้มานานก็จำทางไม่ได้เนี่ยที่รัก เฮ้ย ไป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 ก่อนไปก่อน โอ้ย เดี๋ยวที่รักรถระเบิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดินไปใช่ไหม เออไม่ค่ะอ๋อผมมีรถอีกครั้งเดี๋ยวออกมาก่อน นั่งเป็ดไปด้วยกันครับที่รักอ้าวอะไรอ่ะมันเปียกนะโอ้ไม่เป็นไรนั่งไปก่อนนั่งไปก่อนโอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขับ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 เป็ดไป เนี่ยน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยที่รักเออเราจะมาทำเพื่อใกล้ถึงแล้วที่รักถ้ำผีอ่ะ เออก็ใกล้ถึงแล้วอ่ะก็รู้แล้วเออเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไม่เลี้ยว ถ้ำผีไม่ได้ไปทางนั้นสักหน่อยนี่มาทางนี้ที่รักจะจอดตรงนี้หรือว่าไปจอดที่ถ้ำผีดีจอด เออที่ถ้ำผีได้ไหมอ่ะเออโอเคโอเคได้ได้ได้อืม ไป โอ้ย มันต้องน่ากลัวแน่ๆเลยอ่ะที่รักฉันขอ เลี้ยวรถกลับได้ไหมไม่ได้หรอกมาแล้วมาเลย นี่ เออนี่ ที่รักที่รักไปทางไหนดีขวาร้ายซ้ายดีก็ต้องขวาสิเพราะว่ามันจะมีผีไม่เอาที่รัก เออเฮ้ย นั่นอะไรน่ะ มีใครด้วย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันผีสาวปากฉีกนี่นะเฮ้ยแล้วนี่ใครเนี่ยโอ้พี่ครับช่วยฉันด้วยผมผมเจอผีเฮ้ยนี่ก็ผีพยาบาลเออเออพี่ครับช่วยผมด้วยเฮ้ยนี่ผีนางรำผีเฮ้ยผีเป็ดอ้ารีบเพ่นแล้วเออที่รักก็ฉันบอกแล้วว่ามันมีผีน่ากลัวน่ากลัวเนี่ยที่รักรีบออกไปจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกทุกคนกลับมาก่อนอะไรล่ะเนี่ยจะมาเรียกฉันทำไม เอา ก็เนี่ยเป็นผีอะไรล่ะพวกเรากำลังพวกเรากำลังแต่งหน้าผีอยู่โอ้อะไรเนี่ยคนขี้กลัวผีชัดๆเลยพวกเราไม่ใช่ผีพวกเรากำลังเออเล่นละครเรื่องผีอยู่พวกเรากำลังถ่ายละครอยู่เนี่ยเออนักถ่ายละครยังไม่มาเลยอ้าวเหรอโอ้ กำลังถ่ายละครเรื่องผีอยู่เนี่ยอ้าวแล้วนี่อะไรเนี่ยทำไมผีทุกตัวมาปนกันทุกเรื่องอ่ะมันจะได้น่ากลัวน่ากลัวไงเฮ้ยอะไรเนี่ยตายแล้วเฮ้ยฉันไม่รู้อะไรเลยเหรอเนี่ยเออขอจบคลิปก่อนนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย